อ่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมาพบกับช่องวาสนา นำโชคเนาะค่ะมื้อนี้เดี๋ยววาสนาจะพาไปตามอ่าเชียนเซียนอุดรเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นจะมีแนวทางเพิ่นมีสูตร เพิ่นมีสูตรมาสี่สูตรเนาะค่ะเนาะว่าเพิ่นจะให้ตัวใดหรือเพิ่นจะคัดมาให้เฮาเด่นตัวใด เน้นตัวใดแล้วก็คัดตัวใดมาให้เฮานะคะเนาะอ่ะไปตามวาสนาไปชมไปฟังในเลยเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีเซียนอุดรเนาะค่ะเนาะ
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดี
ครับ
เจอกันอยู่วัดปู่ซีซุน
ค่ะ
เป็นเองพ่อหวยค่ะ
ครับก็พอได้ฟังอยู่พอได้ฟังอยู่
ค่ะ
เห็นมานี่เห็นมานี่
อืม ถือมาจากงวดแล้วค่ะ
หึ
เขาบอกงวดเมื่อกี้นี่ค่ะ
เอ่อให้ให้ชุดเต็มบน
ค่ะ
มันมาแปดสามมันไปล่าง ให้สามสองตัวเดียว ล่างมันขึ้นบน
ค่ะ
ค่ะ
สนัดแล้วเขากับบนล่างน้ำเนาะแต่ว่ากะ
ตัด ถ้าผู้เขาเจ้าเล่นเป็นเขาเจ้าก็ซื้อบนล่างกันไว้
ค่ะ
นะชุดนี้
ค่ะ
เดี๋ยวตัวหนังสืออยากน้อย
ค่ะเอาให้พ่อเขียนให้ก็ได้ เรียกเอาเลยเด้อเจอกับเซียนอุดรนะฮะ งวด 16 กันยา 2565 เขามารับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแปลงไล่ล่าช่องวาสนาน้ำโชค ช่องเดือนสกาวเฉลียวน้ำเนาะค่ะเนาะครีมชุดละ 1,300 บาทนะฮะ มีทั้งกลางวันและก็กลางคืน แล้วก็สบู่ในชุดหนึ่งแล้วก็เออแคลเซียมกระปุกละ 550 นะฮะ เป็นกระดูก นะคะห้าร้อยห้าสิบกระปุกหนึ่งนะคะเนาะเออเลขบอลลายตัว โอ้จิเป็นเลขดังเนอะนี่ บนล่างวิ่งหกเนาะ
บนล่าง
บนล่างหก
ค่ะ
แต่ว่าจุดนี้จุดนี้คิดว่ามันสิมาล่างก็เลยก็เลยก็เลยบ่บ่ก็เลยบ่เอา
ก็เลยบอก ค่ะ แม่นอยู่
แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดได้สองล่าง
ค่ะ เอาไปเด่นหกล่างสิค่ะ
เด่นหกถ้าถ้าถ้ามาล่างมันจะเป็นสองหกหกสอง
ค่ะมาล่าง
แต่ว่าอยู่ในในจำนวนนี้เอาคันคันเอาไปหลายตัวมันจะบ่คือหมู่ให้เพิ่นก็บ่มีหกสองสองหก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ แต่ว่าเพิ่นก็เจ้าอีกหนึงเพิ่นก็สิปล่อยหกสองคือกันเด้อืม อ่ะเซียนอุดรนะฮะพวกมีฮอดลายเส้นม่านอยู่วัดปู่สี่ศูนย์เนาะค่ะเนาะ เบิ่งเบิ่งแนวทางของเพิ่นนะคะก็ว่าเพิ่นดังอยู่เด้ในในห่วยว่ามันดัง
มีบ่จักตัว
มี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 หกหนึ่งอันดิ
โว้ย
เฮ้ยหกเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้าค่ะ
เออคันหกเจ็ดเจ็ดหกนี่คืออยู่
ค่ะ มักน้ำเพิ่นอยู่งวดนี้มาหกบนล่างวิ่งหกสิ
ครับงวดที่แล้วโอ้ยพอพอลบหรือมั้งนี่โอ้นี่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 ให้ให้ล่างอย่างเดียว
ค่ะ ให้ให้ล่างอย่างเดียว
กลับไปขึ้นบนสามสอง
ค่ะ โอ้อ่าจอบไม่เดียวอยู่บ่นี่
เม็ดเดียวโดโด
เซียนอุดรสายแข็งนะคะ
ปาด
ให้ล่างสามกับสองตัวเดียว โอ้
เด็ดคักแล้วเนาะค่ะ
วันนี้วันนี้บน
วันนี้บน
ที่ตัดแล้ว
ที่ตัดแล้วใช่ไหม
ตัดแล้วเหลือแค่นี้
โอ้ ค่ะ
เสียดุดรสายแข็ง
อันนี้ที่ตัดแล้วเนาะค่ะเนาะบนเนาะ
ตัดแล้ว
อ๋ออ๋อ
นี่ชุดเต็ม ชุดเต็มชุดกันอยู่นี่
ค่ะ มีหกเจ็ดสองหกสองเจ็ดเนาะแต่ว่าก็เสียน
นี่บนล่างที่เคยบอก
อ๋อนี่ติ
สองหก
สองหกหกสองตัวเดียวติค่ะ งามเลยงามงามนะฮะ
ห้องแม่แดงพ่อก็ส่งแล้วลูกห้องแม่แดงส่งไป
แม่นบ่ ส่งไปในกลุ่มมันบ่เม็ดเดียวละสามซอง
ส่งในกลุ่ม
ค่ะ อืม
งวดก่อนเลยคิดคิดพ่อเจ้าของบอกเลขสามตองคิดคิดพ่อตอนมาวัดปูสี่ศูนย์
ค่ะ
สองสามห้า
แม่นบ่
ที่ปูเราเราเราว่าเราสิตัดสองสามสามสองอยู่ไปตัดเป็นยังเหรอนะกับสามห้าห้าสามพอจับใจคิดพอ
ค่ะ อืม งามอยู่งามอยู่
พ่อพ่อไปฟาดตารางแล้วสามสอง
ค่ะ
ได้
สามหกหนึ่งนะ
ได้หมื่นเดียว
ค่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ได้แต่พ่อได้ฟัง
ดีแล้วพ่อได้รุ่นไป
พ่อได้หลุด
อ่าฮะ
คือพอมักตัวใดเน้นๆบ่ค่ะ วงกลมตัวใดบ่
อืมบอกวงกลม
ยัง
บ่
คือเลข
บ่วง
วงกลมเลยนี่คือเน้นเลยแม่นบ่ค่ะ
เลขเสมอเลยเลขเสมอครับ
ซื้อซ้ำกันเบิด
ซื้อซ้ำกันเบิดสี่ตัวเนาะ
เลขเลข พ่อจะมักบ่วงกลมเพราะว่าพ่อถ้าพ่อเล่นพ่อเล่นเสมอเลย
ค่ะ
จ้า
อ๋อค่ะ
อืม ก็มีเลขสี่ตัวก็บ่เยอะเนาะค่ะ เลขสามตัวก็มีสี่ตัว
เลขสี่หางแต่ละงวดไม่สี่หางสี่หาง
ค่ะ
บ่หลายตัวนานานาลงทุนอยู่เด้เนาะมันบ่หลายตัวปานใด
มันบ่หลายตัวเนาะ
ระวังตัวนี้แหละมันจะไปล่างกับสองหก
นั่น ค่ะ
หกหนึ่งกับสองหกติ
หกหนึ่ง
หกหนึ่งสองหกระวังไปล่าง
แล้วว่ามันจะไปล่าง
อ่า
หกเจ็ดห้าเจ็ดหกเก้านี่
ค่ะ
ยืนการบน
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่ากับป้องกันไว้อย่าจะไปมั่นใจปานนั้น
แม่นอยู่ยายสิว่า
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้
ยายสิว่าไปบนไปล่างยายสิว่าไปซื้อล่างคือเดือนสกาวเด้องวว่าหั่นซื้อสามแปดบ่ซื้อแปดสามออกซ้ำอืมเซียนก็ได้ว่าแต่เก่งๆบ่เคยบ่กลับเลขบ่กลับงวดเดียวออกซ้ำ
อืม ชุดชุดเต็มงวดที่แล้ว ชุดเต็มงวดที่แล้ว
ค่ะ
ยังบ่เบิดเวลาดอกมัน
ค่ะ
ชุดเต็มงวดที่แล้ว แต่ว่ามันถ้าเราเบิ่งไปหลายมันสิเลขคือหลายคือเลขหลายตัว
ค่ะ แต่ว่ากลับมารวมทั้งหมดคือเก่า
รวมทั้งหมดคือเก่า
ค่ะ
ชุดเต็มงวดที่แล้วอยู่ไหนเนาะหายากยากเด้
อืมนะฮะเซียนอุดรนะฮะ
นั่น ไฟไฟบ่เปิดก็บ่เห็นเด้โอ้ยเนาะเฒ่าแล้วเฒ่าเลยบาดนี้เออให้แน่
ค่ะ เน็ตบ่เปิดเตี้ย
เน็ตบ่เปิด
อืม
มีแต่มีแต่กรอบเลขเขาเจ้าไว้เทียบเทียบเทียบ
ก็ไปเบิ่งติ
ก็ไปเบิ่งว่าตัวไหนมันชนของเราเราฟันหนักเลย
ค่ะ
บ่มีอยู่นี่
บ่มีเนาะ
อืม
เอาเอานี่ล่ะเรา
แต่ว่าชุดเต็ม ชุดเต็มงวดนี้มีอยู่ชุดเต็มงวดนี้
ค่ะ
พอเขียนไปอยู่
ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ บนกับล่าง วิ่งหก
สี่คู่เนาะ
สี่คู่
หกเก้า
ที่พอมักมักที่สุด
สองตัวสี่คู่สามตัวกับสี่เนาะค่ะสามหกเก้าสามหกหนึ่งสามหกเจ็ดสามห้าเจ็ด
นี่ชุดเต็มบนล่าง งวดงวดนี้เด้งวดนี้เด้นี่ชุดเต็ม
ค่ะ
แต่ว่าพอตัดหกเจ็ดตัวเดียว
มันคือมืดแท้
มืด พอทายยังมันคือ
โอ้ไทยมันคือมันมืดเนาะฮะเนาะชุดเต็ม
อืม
ชุดเต็มก็จะมีห้าหกหกหกเจ็ดหกห้าเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดอ้าว
งวด
เขามีอยู่
อันนี้สูตรที่หนึ่ง
สูตรที่หนึ่งโอ้มีห้าแปดกับเจ็ดแปดอยู่ตัวนี้
เน้นหกเจ็ด สูตรที่สองจะจะเน้นหกเก้า
ค่ะ
สูตรที่สามจะเน้นห้าเจ็ด มันมีอยู่สี่สูตร
อันนั้นมันคือสูตรเต็มเนาะค่ะ
ค่ะ
ที่พอไทยไว้เนาะ
สี่สูตรเนาะสี่สูตรร่วม
อืม
สี่
กันแล้ว
สี่สูตรร่วมกัน
คือคัดออกมาแล้ว
ตัด ตัดคัดมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ
ทั้งสี่สูตรนี่ตัดคัดออกมาแล้วเรียบร้อย
อืม
ค่ะ
แล้วมันจะได้คำนี้
ค่ะ อ่ะแคปหน้าจอไว้ครับท่านผู้ชมนะโชคดีร่ำรวยถูกหวยไปน้ำกัน
ค่ะค่ะ
อ่ะขอบคุณเซียนอุดรเนาะค่ะเนาะ
อ่าขอบคุณค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวจังมาเจอกันใหม่อีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ แปลงไล่ล่าเดือดสกาวก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ
ค่ะ คลิปนี้วาสนากาขอตัวลาไปก่อนนะคะ
งามอยู่มัน
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องวาสนานำโชคนำแน่เด้อค่ะ
บ่ได้บอก